เบื้องหลังนี่เบื้องก่อนพี่นอ้อยหลังทีน่นึงคือว่าโซ่ขาบเห็นพี่น้องเลยมีอีปูตัวหนึ่งนี่ตายอยู่นี่แหละกุ้งนั่นกุ้งกับโบหลายยุบเดียวเยือมเมื่อนี้เขาจะไปดักกุ้งพี่น้องในี่ยหำมีหำแล้วก็หัวอาหารปรดขั้วยางเิ้วห้อยอะไรพี่น้องขัว้วจุนไม่ดำปึ๊กเลยพี่น้องเลยแล้วก็เอาปลาเด็ก อันนี้เห็นยอดใส่หน่อยหนึ่งพี่น้องเลยเราจะห่อใส่ต้มนี่คือเก่าและวเดี๋ยวจะไปใส่อยู่บนเก่าอ่พาะพอมื่อก่อนหันใส่อะนะต้มปูแล้วมีกุ้งเข้าแล้วก็เบาอย่าจงจะไปลองอีกบาทหนึ่งเบื้องก่อนพี่น้องเลยเอาขออน,นุญาตห่ออนะเยอะอาหารก่อนใส่ต้มยางคักในก่อนพี่น้องพี่น้องกํเาเรากำลังเอายื้อเคีนต้มพี่น้องเลยเอายื้อเคีนต้มใส่พี่น้อง ใส่ที่แดงนี่แหละใส่ลายลดพี่น,อน้องนี่ลายพี่น้องเคยนเข้าไปเรียบร้อยพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเราครับชุมพี่น้องเลยเมื่อนี้เราจะเอาตุ้มกุ้งมาใส่พี่น้องสองสามมื้อหลังผ่านมาที่ว่าเอาตุ้มกุ้งหันหลับมาดักปูแล้วแม่หินกุ้งเข้าหล้วก็เลยว่าไม่ใส่ลองเบิ่งมื้ออื่นต่อไปเราจะร่อนครับชุมน้ำกันเด้อเดี๋ยวนี้เนี่ยห้าม,มงงเขิงแล้วม่อยา้คำเราได้พี่น้องเลยเนาะนี่ก็มีพี่น้องเขาก็ยังเขาก็เก็บหอยอยู่่นเก็บหอยเนาะเอ้าขออนุญาตไปใส่ต้มกันเด้อพี่น้องเด้อ คอยพ่อกันมืออื่นตเศร้าเพื่อหล่าพี่น้องไงม่านโบมันกับคอยบรรลุน,น้ำกันเนาะ <c oughs> สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามแลับชุ่มซองของเบาจันในช่องน้อยนี่นะพี่น้องเนาะตอนซ้านในพาพพี่น้องมายามตุ่มตะกงพี่น้อยใช้ไว้ห้ารางห้าลังบอนสถานที่บอนเก่านี่แหละบอล้ากินแบบง่ายๆนี่แหละพี่น้อยเอาไปรุ่นติดตามเขาชุมน้ำกันจมานบอลมาหนีนะเบื้องหลังนี่เบื้องก่อนพี่น้อยหลังที่นึงคือว่าซอกหาบบเห็นพี่น้องเลยจากนั้นดุงบอนบอลหลังนึงใช้อยู่นี่นะพี่น้อง อุอยู่นี่อันนี้นี่อยู่น,นี่เอาอีกละบา้านนี่พี่น้องเลยเข้าหอยละปูตัวหนึง่งกุ้งบบเข้าหลายพี่น้องเลยมันอยู่แถวบนนี่นะพี่น้องนี่มีอีปูตัวหนึ่งนี่ตายอยู่นี่แหละกุ้งฮันกุ้งกับโหลายยุบเดียว ให้เห็นบ่แฮ่หน่อยเดี๋ยวทั้งทั้งอีหอยเด้อ นี่ก็เข้าอิปูแต่น,นึงกงกงโหลาย,ลาลยพี่น้องลางนี่เลยไปพี่น้องพยายามด้าลางไหมบรรจากาศตอดเศร้าอ,อยากมีโมกหลายน่เนึงไอสามไซยู่นี่พี่น้องยื่นเขาไซรอบนะพี่น้องเลยอุ้ยโอ้นม่นะ โอ้โหพี่น้องนี่เข้าน้อยพี่น้องเลยนี่นี่นี่ห็นบ่อะป่าน้อยเพิ่นว่าปลาน้อยกุ้งน้อยพี่น้องเลยนี่อ๋อเยือย่างคักแน่พี่น้องยังดีอยู่เยือนะคัดในกุ้งนี่ โอ้คือว่าเข้าหน่อยเท้ะยังมีหลังหนึ่งหลังที่ซีพี่น้องเอ้ยหลังนึงจะได้มาโชคคืนก่อนคือบูเห็นว่าอยู่ใส่ไปจักหลังนึงใส่อยู่นี่เราจะจะเอา ี่น้องหลังนี่เนี่ยช่ป่ะเข้าหน่อยนึงพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้นี่อีปูตัวนึงแล้วก็กุ้งนี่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 ก็บปลายเด้อพี่น้องนี่เนาะบาดหน้าเบาจันจะมาใส่ตอนสอยบาดนี่ยนะพี่น้องบางเธอมันเข้าตอนสายเจ้าปีกไก่เบาจันมาใส่ใส่ตอนสอยมันเข้าเลยอีปูตัวนึงนี่เอาหมดแล้วครบแล้วีไงเมื่อกี้ลงบอลพี่น้องเลย ให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องบ่หรี่ดอกพี่น้องน้อยเดียวนี่ใส่อยู่นี่แหละเอาขู่มาเอา้เอาขออนุญาตทอกใส่ขู่นี่เบิ่งก่อนพี่น้องเลยก็ไ่ได้ปันใด เอาสรุปผลงานพี่น้องเลยในตอนเช้านี่นี่ได้ปูสามตัวบ้าเอายืะกุ้งไม่ใส่ละเข้าปูเอายืะปูไม่ใส่ละเข้ากุก้งพี่น้องกุ้งก็บลายนี่น,นี่กุ้งหั่นมันกับบค่อยมีนะเพราะามีปีหนึ่งอ่ะพี่น้องเขาปล่อยน้ำกเกษตรมาแล้วก็กุ้งเมงไม่เมง,มงตอกเท่าอยู่ในน้ำนะกุ้งเม่งเนียม,มตายเมือ่อนี่พี่น้องไม่ได้ลายดอกพี่น้องเนยก็ เอาพี่น้องไอ้เก็บกู้ก็เป็นที่ให้ห้อยละบ่ระมานก็ขอฝากเป็นกำลังใจได้เดอ้อหาอยู่หากินบางทีเก็จะมีมือมานหรือมือบ่ระมานพี่น้องไอ้มือได้กินมือบ่ได้กินเนาะก็ขอโทษอาภัยนำพี่ FC และพี่น้องมดสุผู้สุคนทางฝั่งเราและฝั่งไทยเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอาไวาใจ,จกันสับเฮือนก่อนพอกันคลิปหน้าสํารับคลิปนี้แสดงความขอบใจบ๊ายบาย